ในปัจจุบันนี้รถโรงเรียนนับว่าเป็นยานพาหนะที่ช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ผู้ปกครองในการรับส่งบุตรหลานและเป็นสิ่งที่พ่อแม่ผู้ปกครองให้ความไว้วางใจฝากชีวิตบุตรหลานในการเดินทางไปและกลับจากโรงเรียนทุกวันแต่หลายครั้งหลายคราที่รถโรงเรียนก็เป็นสิ่งที่ทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองหลายคนร้องไห้ปานใจจะขาดเมื่อทราบข่าวว่าลูกหลานของตนเองต้องมาจากอกไปแบบไม่มีวันกลับเพราะความประมาทของผู้ที่นั่งหลังพวงมาลัยที่น่าจะมีความระแวดระวังและไม่ขับรถเกินกว่าความเร็วที่กฎหมายกำหนด อย่างเหตุการณ์แรกเกิดขึ้นบนถนนสายอู่ทองบ่อพลอยตำบลสะลงเรืออำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีเกิดอุบัติเหตุรถตู้รับส่งนักเรียนเสียหลักพุ่งลงข้างทางแล้วไปชนกับต้นไม้จนทำให้มีเด็กนักเรียนเสียชีวิตทันทีหนึ่งคนบาดเจ็บสิบห้าคน หรือที่จังหวัดนครสวรรค์กับเหตุการณ์เศร้าสลดที่เกิดขึ้นกับรถโรงเรียนที่เกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำบนถนนหนองตางูบรรพตพิสัยอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งกำลังจะพาเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ไปส่งเรียนพิเศษที่โรงเรียนวัดหนองตางูห่างจากจุดเกิดเหตุเพียงห้ากิโลเมตรเท่านั้นส่งผลมีเด็กนักเรียนเสียชีวิตทั้งสิ้นสามคนบาดเจ็บสาหัสหกคนจากทั้งหมดยี่สิบคน ที่จังหวัดระยองก็มีรถรับส่งนักเรียนเบรกแตกขณะกำลังวิ่งลงเนินเขาที่มีความลาดชัน สี่สิบห้า องศาและเป็นช่วงโค้งหักศอกจึงทำให้รถโรงเรียนคันดังกล่าวพุ่งชนราวเหล็กกั้นพลิกคว่ำหลายตลบตกลงไปในไร่สับปะรดข้างทางในสภาพแหลกทั้งคันทำให้มีนักเรียนหญิงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเสียชีวิตในสภาพคอหักอยู่ภายในรถทันทีและมีนักเรียนได้รับบาดเจ็บอีก ยี่สิบหก คนแนวทางการควบคุมป้องกันความสูญเสียที่เกิดจากรถโรงเรียนหลายฝ่ายเห็นควรโรงเรียนน่าจะเป็นหน่วยงานหลักที่ต้องเป็นส่วนสำคัญในการบริหารจัดการเพราะที่ผ่านมาหลายโรงเรียนไม่ได้มีส่วนร่วมจึงนำมาซึ่งความบกพร่องของผู้ขับขี่ผู้ดูแลนักเรียนหรือแม้แต่สภาพความพร้อมของตัวรถรวมไปถึงหลังจากนี้ทุกโรงเรียนต้องเร่งสร้างจิตสำนึกให้คนขับรถโรงเรียนตระหนักอยู่เสมอว่าดวงใจน้อยๆหลายชีวิตที่นั่งมาด้วยล้วนฝากชีวิตไว้กับผู้ที่มือจับพวงมาลัยและผู้ที่เท้าเหยียบคันเร่งแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น